แต่เดี๋ยวทุกคนจะตกใจว่าเอา อะไรนะ เรื่องเซนซิทีฟจนบินหรือเปล่า ใช้นายเป็นที่เน็ตเออ นี่ไงอย่างวันนี้ก็บอกจะเมาส์แป๊บหนึ่งสามชั่วโมงละ แป๊บหนึ่งไม่มีอยู่จริง แต่กลับมาแล้ว มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำคือลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนจะเมื่อว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหมโอเค มา ส่วนตัวคิดว่าเปลี่ยนจากอวดเป็นแบ่งตังค์ให้เขาไปสัมผัสประสบการณ์แบบเราบ้างน่าจะมีคนยินดีกับเรา มากกว่าครับ ไม่น่าล่ะครับขายเก่งว่า <laughs> ผมอาจจะอายุเยอะแล้วด้วยแหละตอนเด็กๆก็มีอวดบ้าง <laughs> เออ แต่แบบได้อย่างไดยะกับเพื่อนนะค่อนข้างจะศีลเสมอกันมากก็เลย ก็เลยไม่มีไม่มีแก็ปเรื่องเงินเลยค่ะใช่ เออ ก็จะแบบว่าสมมติชวนเพื่อนไปเที่ยวแล้วเพื่อนบอกว่ามึงกูไม่มีเงินเลยช่วงนี้เดยก็จะแบบเออกูก็ไม่มีเงินเหมือนกันงั้นเราก็ไม่ต้องไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออหรือแบบว่า โอเคเพื่อนอยากไปเที่ยวเพื่อนชวนไดยะ แล้วแบบไดยะก็แบบโอ้ยมึงช่วงนี้ไม่มีเงินอาจจะแบบว่าประหยัดหน่อย เออแบบร้านนี้แพงไปขอลดสเปคได้ไหมอย่างเงี้ยเออคือมันมันค่อนข้างที่จะศีลเสมอกันมากเลยก็เลยไม่เคยมีแก็ปเรื่องนี้เลยค่ะ ใช่ <laughs> เออแบบร้านที่เพื่อนเสนอมามันก็จะเป็นร้านในแบบ range ที่เราโอเคอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะ เออ เสียงยัง ไม่เยอะเลยนะ คนชวนก็ไม่มี อืม หมายถึงคุณคุณคุณพุทธก้าเหรอ เสียงเด็กสินะ <laughs> คนเสียงเด็ก โอเค มา <laughs> กลับมาแล้วนะทุกคนทาง YouTube <laughs> เมื่อกี้เน็ตหลุดนะคะ เออ แต่ว่า ไม่มั่นใจว่าก่อนหน้านี้มีคนดูอยู่กี่คนน่ะ เออ แต่กลับมาแล้ว แต่ยังไม่ตุย <laughs> เออ นี่ไง <laughs> Welcome back ครับผม ลองเปลี่ยนจากแปะรูปให้ดูว่าเรากินอะไรเป็นแปะสลิปแล้วบอกว่าลองไปกินแบบนี้บ้างดีไหมคะ <laughs> อันนั้นเพื่อนน่าจะกดบล็อกนะคะเพื่อนบอกบล็อกซะให้มันจบ เอ๊ะไปได้ยินเสียงผมตอนไหนนะ ก็อยู่ที่เราแหละครับ ถ้าอยากให้เพื่อนมากินด้วยกันจริงๆก็จะบอกไปว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยออกอ่า ของระยะถ้านานๆทีแล้วก็เป็น feel ผลัดกันอันเนี้ยได้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยออก อืม แต่ไม่เคยยังไม่เคยเลยอ่ะเออมากสุดคือมีเพื่อนยืมยืมเงินแต่ว่าถ้าจะไปกินกันก็หารตลอดเออยังไม่เคยมีต้องแบบว่า เดี๋ยวเลี้ยงเลยอะไรเงี้ยยังไม่มี ใช่เพราะว่ากูก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs> เออ อ๋อหมายถึงแปะสลิปที่โอนเงินให้ อ่ะแบบเราเลี้ยงใช่ไหมเออไม่เป็นไรมื้อนี้กูเลี้ยงเองไว้เพื่อนนะ <laughs> เออ หรือว่าคุณไดยาได้ยินไม่ไดยายังไม่เคยได้ยินคุณปุชก้า ใช่ รู้แค่ว่าคุณปุชก้าอยู่ทุกที่รู้แค่นี้แบบเป็นคนโชคโชน <laughs> โชคโชนในวงการบีบ้านม่วงเออ กับ VTuber ก็แปะทริปนี้ให้ก็ได้ค่ะอุ้ยพูดอีกก็ถูกค่ะลิงก์อยู่ข้างล่าง description นะคะ <laughs> ลิงก์ทิปปูมี เออ เออ เพื่อนที่ดีเขาก็จะไม่ตอบว่ากูไม่มีมึงเลี้ยงปะล่ะ อันนี้ taker โอ้มีศัพท์ด้วยเหรอ taker เออ ได้ยะคิดว่าอันเนี้ยพูดได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนขยันขยอ อ่าอย่างเช่นแบบ นายเอบอกว่าไปกินกันเถอะ เออไปกินสมมติไปกินชาบูกันเถอะแล้วนายบีบอกว่า ไม่อ่ะไม่มีเงิน ขอ skip ไปเดือนหน้าเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยไปเพื่อนอะไรเงี้ยแต่นายเอแบบว่ามึงไปกับกูเถอะกูแบบอยากไม่มีเพื่อนไปกินด้วยอะไรเงี้ยถ้าเนี้ยเดี๋ยวว่าพูดได้ เออแบบว่ามึงกูไม่มีจริงๆไม่งั้นมึงเลี้ยงกูปะล่ะมื้อเนี้ยอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่าพูดได้ อืมต้องดูบริบทด้วย แล้วก็แบบคงไม่ได้พูดอย่างนี้ทุกครั้งไปอะนะ <laughs> เออ ไปกินแบบนี้แล้วมาเล่าให้ผมฟัง ในไลฟ์ที่ เอ๊ะ งงแล้วคุยกับใครกันคะเนี่ย ไม่ต้องสนิทมาก อันนั้นก็ได้มี condition เข้ามา ใช่ ประโยคต่อกัน อ๋อ ต้องอ่านติดๆ โอเค เอาใหม่ <laughs> กับ VTuber ก็แปะคลิปมีให้ก็ได้ครับ เนี่ยไปกินแบบนี้แล้วมาเล่าให้ผมฟังในไลฟ์ที อ๋อ ก็คือเรา donate เงินมาเพื่อให้เขาไปกินแบบนี้ใช่ไหม อ่า ว่ากินแล้วอร่อยแบบผมไหม รีวิวทีครับ มา ใช่ โอเค ถ้าเป็นไดยาก็คือ ไม่ไป <laughs> คือไดยาเป็นคนไม่ค่อยออกนอกห้องอยู่แล้วนะคะ แบบไม่ค่อยเที่ยวไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้ว ก็เลยจะแบบว่า ถ้าไม่ได้แบบตกลงตั้งแต่แรกอะ ถ้าไม่ได้เป็น feel ว่าแบบเนี่ยอยากกินร้านนี้อย่างเงี้ย หรือแบบคุยกันจนแบบว่าอยากกินใช่ไหม แล้วช่องแชทค่อย donate มาเพื่อไปกินอะ อันเนี้ยได้ เออ เพราะว่าจริงๆแล้วเงินที่ช่องแชท donate มาไดยะเอาไปเก็บ <laughs> เออ หรือเอาไปทำอย่างอื่นที่สำคัญกับไดยะมากกว่าการกินอะไรเงี้ยค่ะ เออ อันนี้คือในมุมไดยะนะ อืม แต่ถ้าเป็นวีที่แบบสายแบบชอบ explore หรือว่า ชอบลองอะไรใหม่ๆไดยะคิดว่าน่าจะเหมาะเลยล่ะ เทคนิคเนี้ย อืม แต่ไดยะเป็นอย่างเงี้ยบ่อยแล้ว ก็คือแบบว่าช่องแชทแบบแนะแนะนำร้านมาแล้วอะไรอะไดยะก็แบบ อืม ไว้ว่างๆเดี๋ยวกิน แต่ไดยะก็แบบก็ไม่ได้ไปอยู่ดี <laughs> เป็นคนติดห้อง ไม่ได้ไปไหน อืม ถ้าแบบเพื่อนไม่ชวนไดยะไม่ได้เที่ยวเลยนะทุกคน อันนี้พูดตรงๆ เป็นคนแบบไม่เที่ยวเลยอ่ะ อืม รู้สึกว่าไปคนเดียวแล้วไม่สนุกอ่ะ <laughs> เป็นไหมระยะไปคนเดียวแล้วแบบ ไม่สนุกเลยอะ แต่มีอยู่ช่องหนึ่งช่วยแปะลิงก์ทริปนี้แล้วโดนต่อยยับยับเลยอะครับ What? เออเก็บบางส่งลงทุนด้วยบ้างนะคะเว้ยในยานลงทุนไม่เป็นเลยค่ะ มันต้องศึกษาลงทุนมีความเสี่ยง ลงทุนกับวีรอยประเมินค่ามิได้ค่ะ วีรอยคืออะไรอะ เป็นหุ้นตัวหนึ่งเหรอคะ แนะนำแล้วต้องใส่ทิปมีด้วย เพราะประเมินไม่ได้ เริ่มงงละ เริ่มงงแล้วว่าทุกคนคุยอะไรกัน Return of investment หมายถึงได้ผลตอบแทน อ่า อือฮึ อือฮึ ก็คือ ผลตอบแทนประเมินค่าไม่ได้ แบบนี้ใช่ไหม No risk high return <laughs> ลงทุนกับวีก็คือ no risk high return อืม No return high risk High return ก็คือ return เป็นความสุขไง ไม่ได้ return เป็นเงิน High happy return แค่เขามา stream ก็มีความสุขแล้ว ไม่งั้นไม่อยู่ยาวจนได้ วี ไอ พี กันหรอกเนาะ <laughs> แน่สินะ Return เป็น intangible ใช่นะครับโหศัพท์ยากอีกแล้วไม่เคยได้ยินมาก่อน search แป๊บ อะไร มีความหมายไม่มีรูปร่างเหรอ Impossible to touch to describe exactly or to give an exact value นี่ ก็คือประเมินค่าไม่ได้ จับต้องไม่ได้ อืม โอเค แค่ไหนหัวเราก็เป็น return <laughs> อะไร จริงหัวเราะออกจะบ่อย เป็นคนเส้นตื้น เออ แต่เป็นคนเส้นตื้นนะ ใช่ค่ะวีมีความสุขเราก็มีความสุขยิ่งกว่า เออ แค่เป็นเธอแบบนี้ทุกครั้งไม่ต้องทำให้ใครให้วุ่นวาย แต่ช่วงนี้เห็นวีแกลดเยอะนะ แชทบอกอ้าวมาเรื่องเศร้าเฉย สวยเลิศเลอเพียงแค่ตามความหมายของใครใคร แล้วนายหญิงมีรอบสอนน้องอีกเมื่อไหร่ ยังไม่มีค่ะ ใช่ ก็คือจริงๆ ตอนแรกจะมีวันเสาร์นี้ใช่ไหมที่ไปสอนที่สถาบันแต่ว่า cancel เขาไปแล้วเออเด็กสิบห้าคนเยอะเกินนะคะ แล้วให้ไดยะแค่ชั่วโมงละสามร้อยก็เลยแบบว่า <laughs> สามร้อยจริงๆเนี่ยไดยะสอนเด็กหนึ่งคนน่ะ เด็กมปลายหนึ่งคนเนี่ยคือ คือคือก็หนึ่งร้อยต่อชั่วโมงแล้วอะเอ้ยสามร้อยต่อชั่วโมงแล้ว เออ ก็เลยแบบว่า ไม่น่าคุ้ม ถ้าเราแบบต้องไป handle เด็กสิบห้าคนอะไรเงี้ย ใช่ ก็เลยไม่มี แล้วก็จริงๆอะไดยะอยากโฟกัสทำโมเดลลูกค้าให้เสร็จก่อน อืม ตอนนี้เหลือลูกค้าอยู่แค่คนเดียวแล้วนะคะ ก็แบบว่า โฟกัสทีละเรื่องจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน <laughs> เออ แบบโมเดลลูกค้าคนนี้อยากทำให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้ เออ เพราะว่ามันก็ยืดเยื้อมานานแล้ว อืม ยืดเยื้อมานานแล้ว อยากรีบทำให้เสร็จ อืม แต่ว่าจริงๆ เมื่อกี้ที่คุยกันเมื่อตอนต้นไลฟ์ก็มีคุณเด็กดีใช่ไหม เออ คุณเด็กดีเขาก็บอกว่า เนี่ยถ้าไดยะกล้ารับเขาก็กล้าเรียน <laughs> ใช่ ก็เลยคิดว่าอาจจะมีคลาสของน้องเด็กดีด้วย ใช่ค่ะ ก็จะเป็นอะไรเงี้ยเป็นน้องเด็กคนแรกที่ไดยะได้สอนในฐานะไดยะ เออ ใช้โมเดลวีสอน ปรุงปริงปรุงปริง เออ ได้ วี ไอ พี ต้องอยู่ยาวด้วยเหรอครับ อยู่ยาวจนได้ วี ไอ พี ครับ ส่วนใหญ่ใช้เวลานาน อ๋อ แล้วแต่อะของไดยะได้ วี ไอ พี เพราะยอด donate ถึงอะสิ <laughs> ใช่ ขอตัวก่อนนะคะ พรุ่งนี้มีไปหาลูกค้า เฮ้ย ได้เลยครับผมคุณแม็ก ตีสองแล้ว ตีสองแล้ว เออ ทุกคนที่ยังอยู่ตรงนี้คืออยู่กันอึดมาก รวมถึงไดยะด้วยใช่ไหม <laughs> อยู่เป็นเพื่อนยามดึก บ๊ายบายครับ ลูกค้าธนาคารแสนน่าเบื่อ เพื่อนไดยะเวลาบอกว่าคุยกับลูกค้าก็เบื่อเหมือนกัน เออแล้วพอจะสอนหมาเด็กที่บ้านได้ไหมคะ บ้านหลังนั้นอะนะ บ้านที่เป็นคฤหาสน์หลังนั้นอะนะ เออเจอกันในไลฟ์หน้าสักที ผมไปหาลูกค้าแทบทุกวัน โอ้ ต้องแบบใช้แรงกายแรงใจนะ แต่ผม ไอ เอ็น ที เจ ที่เป็น introvert สุดขั้ว เห็นด้วยล่ะมันเป็น skill เออ ถึงเราจะเป็น introvert แต่ว่าเราก็ต้องมี skill เพื่อใช้ในการทำงานถูกไหม อืม เก่งมาก <laughs> ค่อยกลับมาชาร์จแบตที่บ้าน เออ เอ็นดู คฤหาสน์อะไรหลังเล็กๆเอง ไม่จริงเลย เออ เอ็นดู เราไปพักกันบ้างไหมแชท ไม่เคยนึกถึงว่าสำคัญไม่เคยมีความหมาย หาช่องเลทไหม ช่องเลทช่องเลทโอ้แต่ตีสองแล้วคนไลฟ์น้อยอยู่นะ จะเช็ดหนิงไลฟ์ยี่สิบเองนะคะวันนี้ <laughs> เป็นยี่สิบนาทีที่คอแห้งแล้วมาดิ ดูคอแห้ง เนี่ยเพิ่งกินน้ำไม่พักเลย ไม่เพียงใดแค่ไหนให้ฉันนั้นได้เรียนรู้สิ่งคำไม่เคยนึก ถึง เอ้ยมีคนนี้เขา นั่งทำงานอยู่เราไปให้กำลังใจเขากันดีกว่า Delicious Things เหรอ คุณ Delicious Things เพิ่งขึ้นไลฟ์ด้วยนะ <laughs> แปลว่าเป็นคนทำงานตอนกลางคืนแน่เลย สายนกฮูกนะ <laughs> กินน้ำกินน้ำกินน้ำอยู่เออ <laughs> บายบายค่ะคุณซีดเออ มาทุกคนเตรียมตัว raid เดี๋ยว raid ไปหาคุณ Delicious Things ยังไงดีปึ๊บ อ่า ไม่รู้ว่าจะไลฟ์อีกทีเมื่อไหร่อ่ะ <laughs> ไม่รู้อีกแล้ว แล้วแต่ใจเลยอ่ะเออ สวัสดีนะคะคุณไดยะสวัสดีค่ะคุณรีมโหอยู่ตั้งแต่แบบว่า ต้นไลฟ์เลยใช่ไหม อยู่น้ำวะ <laughs> เหล่าพลพรรคนอนเช้าทั้งหลายเออ วันเสาร์ไม่มาหรอ วันนี้วันพุธใช่ไหม มาได้นะ ก็มาได้นะ <laughs> เนี่ยตอนแรกกะจะมาไลฟ์แป๊บเดียวจะได้แบบ ไม่ไม่เหนื่อยมาก เออ สามชั่วโมงครึ่ง จนได้ <laughs> เออ ผมนอนเช้าครับ จริงคุณดีแบบนอนเช้าตลอด ถามในไลฟ์เมื่อไหร่ก็ผมนอนเช้า เอ็นดู <laughs> เออ พักผ่อนเยอะๆครับผม จะนั่งรอที่ท่าน้ำนะครับ ไม่สิที่หน้าหาด ใช่ มาเด็กไปนั่งรอที่ชายหาดนะ เดี๋ยวนายหญิงมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น อย่างวันนี้จริงๆตอนแรกก็ไม่ได้กะจะขึ้นเลยอะแบบ ไม่ได้มี plan ว่าจะขึ้นแต่แบบว่า โอ้ขึ้นซะหน่อยคิดแค่นี้เลย ขึ้นซะหน่อยเอ๊ะเป็นไง บอกแล้วนายหญิงแบบ เป็นคนติดติด คาดการณ์ไม่ได้ โอเค ปาปาปา เดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวดูอีกทีนึงละกันนะ ถ้าเกิดว่า ไม่มีอะไรแล้วก็แบบมีเรื่องอยากเมาส์เดี๋ยวมาเมาส์กัน โอเคปะ เออ ไปหมาเด็กไปหาเรื่องมาเมาส์ เนี่ยแล้วแบบว่า เพราะว่าแบบหมาเด็กมีคำถามอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบว่าอยู่ได้นาน <laughs> เมาไปเรื่อยๆ ไป เออชุบ นี่ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ เดี๋ยวระยะเลทแล้วนะ เจอกันไลฟ์หน้าค่ะ โอยาซึมินาไซ สวัสดีครับ <laughs>